สวัสดีครับ อีกหนึ่งแปลงที่อยากจะนำเสนอนะครับ แปลงนี้เราปล่อยเช่านะครับ เนื้อที่อยู่ที่1ไร่3งานนะครับ 68 ตารางวานะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสถานีรถไฟฟ้าช้างเอราวัณนะครับ จากจุดถนนนะครับ หน้าทางเข้านี่นะครับ ถนนทางเข้านะครับ เข้าไปประมาณ 60 เมตรนะครับ จะเจอกับแปลงที่เราปล่อยเช่าอยู่นะครับ ที่เป็นรั้วสังกะสีอยู่นั่นนะครับ สามารถเข้าออกได้2ทางนะครับ เข้าจากตรงนี้เป็นถนนสุขุมวิทนะครับ เข้าทางนี้ก็ได้นะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทซอย 7นั่นก็ได้นะครับ ที่อยู่ทางนู้นนะครับ วนออกเป็นตัวยูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าแปลงที่ดินของเรากันนะครับ
ตัวที่หน้ากว้างติดถนนประมาณ 89 เมตรนะครับ ลึก 37 เมตรนะครับ เนื้อที่1ไร่3งาน 68.7 ตารางวานะครับ เข้าออกได้2ด้านนะครับ ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนนะครับ และสถานีรถไฟฟ้าช้างเอราวัณนะครับ แปลงใหญ่ครับในราคาสุดคุ้ม ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกนะครับ ติดต่อหาเราด่วนนะครับ เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณครับ